ชายคนหนึ่งถูกจับเพราะขวดน้ำผึ้งเขาหายตัวเข้าไปในป่า หายไปจากบ้าน หายไปจากครอบครัว เหลือเพียงหัวกะโหลกของเขาที่ถูกพบในถังน้ำมันจมอยู่ใต้สะพาน นี่คือคดีของบิลลี่ นักต่อสู้เพื่อสิทธิชาวกะเหรี่ยง ที่หายตัวไปและกลับมาในสภาพที่ไม่มีใครควรได้เจอ บิลลี่ชายหนุ่มชาวกะเหรี่ยง บ้านบางกอย อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่า ณ ปัจจุบันกลายเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน บิลลี่เขาไม่ใช่นักการเมือง และเขาก็ไม่ใช่นักเคลื่อนไหวซะด้วย เขาเพียงแค่ต้องการพาชาวบ้านคนในชุมชนของเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างที่เคยเป็นแค่นั้นเอง พื้นที่ที่เขาเคยอยู่เราเรียกกันว่าเขตอนุรักษ์ ในปี 2554 ชาวบ้านบางกอย ถูกเผาบ้าน ถูกบังคับให้ออกจากพื้นที่ดินของตนเองที่เคยอยู่กันมานานแล้ว บิลลี่ในฐานะลูกชาย อดีตผู้ใหญ่บ้าน เขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงระดับหนึ่ง เขาเลยต้องการที่จะช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน วันที่ 17 เมษายน ปี 2558 บิลลี่ได้ขี่มอไซค์เข้าไปในเขตอุทยาน เขาถูกจับโดยเจ้าหน้าที่ในข้อหาครอบครองน้ำผึ้งป่า 6 ขวด นั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นในสภาพเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลย ไม่มีหมายจับ ไม่มีบันทึกการส่งตัว ไม่มีแม้กระทั่งคำอธิบายจากคนที่จับตัวเขาไป ภรรยาและคนในครอบครัวยื่นหนังสือร้องเรียนให้กับ DSI เพื่อต้องการอยากหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ DSI ตอบกลับมาเพียงว่าไม่ทราบชะตากรรม เพื่อนบ้านก็เริ่มไม่กล้าให้ปากคำ แต่มีบางคนได้เล่าว่าเขาได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่าง เหมือนว่าคนกำลังทุรนทุรายมาจากใต้สะพานนั้น แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปดู แล้วในปี 2562 5 ปีหลังจากที่บิลลี่ได้หายตัวไป ด้านของ DSI ได้ตรวจค้นในเขตอุทยาน และพบถังน้ำมันเก่าถูกถ่วงน้ำไว้ใต้สะพาน หลังจากที่ DSI ได้เปิดถังน้ำนั้นขึ้นมา เราก็ได้พบกับสิ่งที่เราไม่ควรที่จะได้เจอและไม่ควรมีใครเป็นแบบนั้นด้วย คือเศษกระดูกฟัน หลังจากที่ได้ตรวจสอบ DNA แล้ว สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของบิลลี่นั่นเองครับ เขาไม่ได้หายไป เขาถูกฆ่า แล้วถูกอำพรางอย่างเงียบเชียบ ในปี 2564 หลังจากที่พบกระดูกของบิลลี่ 3 ปี นายชัยวัฒน์ อดีตหัวหน้าอุทยานแก่งกระจาน ถูกฟ้องร่วมกับพรรคพวกจำนวน 4 คน ข้อหาร่วมกันฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน จากนั้น 1 ปีศาลมีคำพิพากษาว่า ยกฟ้องด้วยเหตุผลหลักฐานไม่เพียงพอ ทั้งที่เจอศพ เหลือแต่กระดูก เหลือเพียงแค่กะโหลก แต่กลับไม่มีคนทำ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าคำถาม แล้วใครกันล่ะที่ได้ประโยชน์จากในเรื่องนี้ จากการที่บิลลี่ต้องเสียสละตนเองแล้วได้ตายไป 1. บิลลี่คือแกนนำที่ทำให้ประเด็นสิทธิชาวบ้านดังขึ้น เขากำลังต่อสู้ในคดีที่อาจจะทำให้บางคนที่อยู่ในระบบต้องสั่นคลอน 2. พื้นที่ที่เขาอยู่นั้นมีโครงการใหญ่ในอนาคต หากไม่มีเสียงคัดค้านโครงการนี้จะเดินหน้าได้อย่างราบรื่น 3. การอำพรางศพใต้สะพานนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จะต้องเป็นคนที่รู้เส้นทาง และคนกลุ่มนั้นจะต้องรู้ได้ว่าไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบในบริเวณแถวนั้น คำถามชวนคิดนะครับ ศพของเขาได้กลับมาแล้ว แต่ความยุติธรรมยังมาไม่ถึง มันเป็นความเงียบที่เจ็บกว่าคำโกหก คุณเชื่อไหมว่าบางพื้นที่เสียงของความจริงอาจถูกลบได้ด้วยคำสั่งของใครบางคน แล้วคุณคิดว่าคนทำยังอยู่ในตำแหน่งหรือไม่ เสียงของบิลลี่อาจจะหายไปแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับคนที่ยังตามหาความจริง ตอนหน้าเราจะพาไปดูคดีฆาตกรรม เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด และมันไม่ใช่ภาพคนร้าย แต่จับภาพบางอย่างได้ที่มันไม่ควรมีอยู่ในนั้น